มีกิจการกำลังขยายสาขากำลังขยายแฟรนไชส์เปิดธุรกิจกำลังขยายสาขากำลังขยายแฟรนไชส์จัดฮวงจุ้ยทิศนี้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็คือธาตุไม้ทิศตะวันออกเฉียงใต้หากเปรียบเทียบกับช่วงเวลาของวันก็คือช่วง 9 โมงจนถึง 11 โมงหากเปรียบกับไม้ก็เป็นต้นไม้ที่เติบใหญ่พร้อมที่จะแผ่ขยายกิ่งก้านสาขาพร้อมที่จะขยายเพื่อไปสู่ความสำเร็จนั่นเองทิศนี้แฝงนัยสำคัญของพลังแห่งความขยันพลังแห่งความกระตือรือร้นเพื่อที่จะแผ่ขยายไปสู่ความสำเร็จนั่นเองทิศนี้ของบริษัททิศนี้ของธุรกิจคุณอย่าปล่อยให้มืดมืดลกๆจัดข้าวของให้เป็นระเบียบแล้วเสริมทิศด้วยสีเขียวแก่เขียวเข้มวัสดุลายไม้ก็ได้จัดตกแต่งอย่างน้อยให้ได้1 ใน 3 ส่วนของทิศนี้ก็จะช่วยให้บริษัทของคุณแผ่ขยายไปสู่ความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพอย่าลืมนะคะหากคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามช่องครูรัญญาไว้หรือหากคุณมีคำถามเกี่ยวกับการจัดฮวงจุ้ยใส่คำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ